สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดเรามาสวนนะครับ เรามาสวนยางที่อำเภอเมืองตำบลเลืองนะครับคุณผู้ชม จังหวัดน่านนะครับ บรรยากาศวันนี้ว่าเป็นจะไดนะครับคุณผู้ชมไปพอเลยครับ วันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มาครับ ที่ถนนหนทางที่เราทำไว้เมื่อปีที่เดือนเมษาที่แล้วนะคุณผู้ชมนี่ครับ บรรยากาศโอ้ กิ่งไม้ครับกิ่งไม้ กิ่งไม้มันหล่นเผื่อเราเอารถรถยนต์เข้ามามันจะลำบากนะ มันจะไปติดกับ สายฟมสายไฟอะไรข้างด้านล่างรถเรานะ เออ อันนี้กิ่งไม้ผมไม่ได้เข้ามาเกือบเดือนนะคุณผู้ชมหลัง ที่น้ำท่วมอยู่นะ นี่ต้อง อ่ะ เรารถยนต์มาไม่ได้ต้องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับ ไปกันเลยครับ ไปดูว่ายางของเรา กรีดยางแล้วจะได้ขายเมื่อไหร่นะครับ โอ้ นี่ครับคุณผู้ชม การทำการเกษตรสมัยนี้นะครับมันครั้งบางครั้งมันก็ฝนฟ้ามันก็มีส่วนนะ นี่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  เดี๋ยวก่อนโอ้ขาตั้งขาตั้ง กิ่งไม้เนี่ยมันหล่นตรงนี้นะคุณผู้ชม มันกิ่งยางพาราแห้งน่ะ อ้าวไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราคงเข้าสะดวกนะดูคุณผู้ชมเราจะได้มาตัดหญ้าอีกแล้วนะคุณผู้ชม เอาไปดูด้านบนครับนี่น้ำเต็ม นะปีนี้น้ำเยอะนะคุณผู้ชม เต็มลำห้วยลำห้วยนี่ลึกมากนะคุณผู้ชมลึกประมาณสามเมตรได้นะ <coughs> เอาค่อยๆไปครับ อ๋อ มีอะไรให้บ้างโอผมจะไม่ได้เข้ามาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดู เข้าโซนไหนดี เข้าโซนนี้ก่อนก็ได้เนี่ย ดูว่า เด็กๆกรีดยางของผมหรือยังนะครับ โอ้คุณผู้ชม ยางกรีดได้น้อยมากนะ โอ้ ตั้งรถก่อนครับไปดู ยางพาราว่า เด็กๆกรีดไว้เป็นอย่างไรนะ เพราะว่าเด็กไม่ค่อยได้กรีดยางเพราะว่าฝนมันตกครับคุณผู้ชม ได้เยอะไหม ยางเรา อ๋อ เกือบจะได้เงินแล้วครับอ๋อใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอ้คุณผู้ชมนี่ ไหวไหมเออไหวอยู่พอพอจะได้เงินอยู่ครับนี่ น่าจะเป็นวันที่สิบห้าคงจะได้ขายแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป ดูอะไรบางอย่างนะ นี่ผมไม่ได้กวาดและชักอย่างนะคุณผู้ชม เออ ไปดูห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไงบ้างน้ำมีไหมอะไรมีไหมนี่ผมผมไม่ได้เข้ามา เกือบ ตั้งวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เดือน เออน้ำท่าก็ พอไหวอยู่ ไม่มีสองห้องนะคุณผู้ชมนี่ผมสต็อกน้ำไว้นะ เอา แล้วก็ มีอะไรอีก อ่ะเก็บไปทิ้งตรงนั้นครับเดี๋ยวรถยนต์มาจะได้สบาย เออยางเออนี่คุณผู้ชมก็จะได้ขายแล้วนะน่าจะวัน ยี่วันที่ยี่สิบน่าจะได้ขายแล้วคุณผู้ชม ยางไหลน้อยนิดเดียวนี่ผมจะใจมาพ่นฮอร์โมนเนี่ยดูต้นยางมันแตกอย่างนี้นะ พ่นฮอร์โมนโดส มีอะไรบ้างให้เราจะต้อง ดูแลบ้าง เออ นี่กระต๊อบผมไม่มีอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปดูมะนาวมะนาวออกไปบ้างเนาะ อยู่ตรงนี้มันก็หล่นไว้เฉยๆมีไหมมะนาวเออมีมีอยู่มะนาว นี่มะนาวนี่ อ่ะไว้ล้างมือล้างมือ ปกติมันจะเยอะนะ อ่า ปีนี้มะนาวไม่ค่อยออกลูกนะคุณผู้ชม แปลกดีมันฝนตกเยอะก็ไม่ค่อยออกลูก แต่มาลูกเดียวนี่ เดี๋ยวผมจะเอาใบตองนะคุณผู้ชมมาวันนี้ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ การเข้ามาดูแลสวน นี่คุณผู้ชมนี่ผมปลูกต้นยางต้นคู่แบบนี้นะครับ มันได้ผลเหมือนกันนะครับ อลองเล่นๆเดี๋ยวนี้นะครับนี่ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมดูนี่ดู ดูต้นคู่ต้นนี้ก็เริ่มนี่ได้ได้ยางแล้วนี่ นี่ได้กรีดอันนี้ยางไม่ไหลนะ อันนี้ได้เยอะนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชม ไปก่อนครับ การเข้ามาดูแลสวนยางพารา ที่อำเภอเมืองตำบลเลืองนะครับโอ้อันนี้ก็จะได้เผาทิ้งแล้วนะคุณผู้ชม เอาเอาเอาเก็บไว้ก่อนมันรกหมดแล้วนะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ